สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสนะคะ เด็กๆ เมื่อวานนี้แม่ครูสอนเกี่ยวกับลักษณะของผักไปแล้ว วันนี้แม่ครูก็จะมาสอนเรื่องประโยชน์ของผักห้าสีนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง แล้วแต่ละสีมีประโยชน์อย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ
ประโยชน์ของผักแต่ละสี ผักมีทั้งหมด ห้า สี หนึ่ง ผักสีเขียว ในผักสีเขียวมีสารคลอโรฟิลล์อยู่มากมาย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง ทำให้ผิวพรรณสดใส นอกจากนี้ยังมีกากใยสูง ช่วยลดอาการท้องผูก และทำให้ขับถ่ายดี ตัวอย่างของผักสีเขียว คะน้า ผักบุ้ง ผักโขม ผักกาด แตงกวา ถั่วลันเตา เป็นต้นค่ะ ผักสีที่สอง คือผักสีส้มหรือสีเหลือง ในผักสีส้มหรือสีเหลืองมีสารเบต้าแคโรทีนและฟลาโวนอยด์ ช่วยรักษาสุขภาพของหัวใจ หลอดเลือด ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย บำรุงสายตา ตัวอย่างของผักสีส้มหรือสีเหลือง เช่น แครอท ฟักทอง มันเทศ ข้าวโพด เป็นต้นค่ะ ผักสีที่สาม คือผักสีม่วง ในผักสีม่วงให้สารแอนโทไซยานิน ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ และเส้นเลือดอุดตันในสมอง แถมยังช่วยยับยั้งเชื้ออีโคไลที่ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้ ตัวอย่างของผักสีม่วง เช่น กะหล่ำสีม่วง มะเขือม่วง เผือก มันม่วง เป็นต้นค่ะ ผักสีที่สี่คือผักสีแดง ในผักสีแดงมีสารไคโรปีน ซึ่งมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งปอด อีกทั้งยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งเยื่อบุมดลูก ตัวอย่างของผักสีแดง เช่น มะเขือเทศ หอมแดง พริกหวาน พริกชี้ฟ้า เป็นต้นค่ะ ผักสีสุดท้ายคือผักสีขาวหรือสีน้ำตาล ในผักสีขาวหรือสีน้ำตาลให้สารอัลไลซิน ที่ช่วยสร้างเซลล์ให้แข็งแรง ยับยั้งการเกิดเนื้องอก ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งต่อมลูกหมาก ต้านการอักเสบ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดปริมาณไขมันในเลือด ลดความดันโลหิต ป้องกันเส้นเลือดอุดตัน และรักษาระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ตัวอย่างของผักสีขาวหรือสีน้ำตาล เช่น กระเทียม หัวไชเท้า ถั่วงอก กะหล่ำดอก เป็นต้นค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะได้รับความรู้กันบ้างไหมคะ ว่าผักแต่ละสีมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เช้านี้ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราเจอกันตอนบ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ